นครครั่งใหญ่ครับ
สามสองหนึ่งไป หลุดกันนะครับ
ที่นี่เลยนคร
การเดินทางดีมาก
หาอย่างแปลงก็ประมาณนี้เด้อครับนะครับคนที่ดี ทางดีนะทางดี ดูดู
ติดเรียบร้อยร้อยเวลา
ทำคะแนนได้หลายๆ เจนจิราบวก
เจนจิรา
เทวดาจบโชคดี
ๆสาม สองหนึ่งไป ไปมาไป เบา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  เกียร์อายเด้อน้อง
ที่นี่ครับเจนจิรา
นะเบิ่งกันนะครับเลข เจ็ดสิบ
เริ่มจากหาสิทอดเจ็ดสิบทอดเจ็ดสิบห้า
ครับผม
เรื่องธรรมดา
ไปในดีบินในสูงนะครับ เบิ่งในจังหวะสุดท้าย
ติดเรียบร้อยร้อยเวลา ไผ่สีทองครับ
ได้หลายๆเป้าหมายคือ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ขอให้ทุกท่าน จงสุข สาม สองหนึ่งไป
ที่นี่เลยครับไผ่สีทอง
สุดยอด
ไอ้นี่คือแล้วเรียบร้อยไผ่สีทองที่นี่
ดีมาก
เนี่ย
สามสิบแปด
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบสอง
สาม สี่
สี่ห้า
แปด ห้าสิบ
ห้าสิบสอง
รอเวลา ส.แทร็คเตอร์
ออกจากทาง
ไปไปไป
ออกจากกอง ไปได้ที่
ออกตัวง่ายเลยออก
มากเลยก็ไหนโปรดติดตาม
หมุนในฐานเลย หมุนรอบรอบจัดปวดเป็นปะ ต้องหมุนรอบซ่าๆมันจึง รอบรอบจัดมันดึงเจ้าของ
ยังกำลังได้ยี่สิบสาม แบบนี้จะต้องหัวปลาขาว
เกินแล้ว
สามสิบ เลื่อยไหล สามสิบห้า หัวปลาขาว เบิ่งเลยนะครับ
ว่าอยู่
สี่สิบ
เกินไป
เหยียบ หาหงอยู่หงเงิน
ติดเรียบร้อยรอเวลาครับ
นี่ก็บอกว่า
ภูมินรินทร์ครับ ไปไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดไปไป ไปเลยเฮ้ยที่รี่เลย
อย่าได้เจ้าสิเว้า
ไป ไปสู่ข้อไป ไปลูกไปมูเขาพาไป
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วแล้วก็เพิ่มไป
ซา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 
พื้นที่จะเป็นสีเขียว
หมดทุกคนดำเจ้
นะถ้าเราลงว่าไหลมันเป็นของแท้ ลม ไหล มาแล้ว มันมาแล้ว
ติดเรียบร้อย
ห้าสิบ
ติดเรียบร้อยครับร้อยเวลา